สวัสดีครับ เรามาดูโจทย์ฟิสิกส์ที่น่าสนใจข้อนี้กันนะครับลูก เขาบอกว่ามีมวล 2 กิโลนะลูก วางอยู่บนส่วนโค้งที่ตำแหน่ง A นะครับ ตามรูปนะครับ ซึ่งสูงจากระดับล่างนะลูก 80 เซนนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะลูก มวล 2 กิโลก็จะไถลลงมาด้านล่างนะครับ มาถึงที่ตำแหน่ง B เขาถามว่าตำแหน่ง B วัตถุมวล 2 กิโลจะมีความเร็วเป็นเท่าไหร่ ข้อนี้นะลูก มีวิธีคิดที่หลากหลาย แต่วิธีคิดที่ง่ายที่สุดก็คือใช้หลักการเปลี่ยนรูปพลังงานนะครับ นั่นก็คือพลังงานศักย์โน้มถ่วงนะครับ เกี่ยวกับความสูงนะลูก เกี่ยวกับความสูงจะเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วง แล้วก็วัตถุไถลลงมาด้านล่างมีความเร็วนะครับ ถ้าเกี่ยวกับความเร็วก็จะเป็นพลังงานจลน์ นั่นข้อนี้หมายความว่าพลังงานศักย์เปลี่ยนไปเป็นพลังงานจลน์ พลังงานศักย์โน้มถ่วงนะลูก EP หาได้จากสูตรก็คือ mgh นะครับ แล้วก็พลังงานจลน์นะลูก EK หาได้จากเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2นะครับ หลังจากนั้นก็มวลตัดมวลนะครับ เราก็แทนค่าแทน g เป็น 10 ลูก h แทนเป็น 0.8 เมตรนะครับ 80 เซนนะลูก มีค่าเท่ากับ 0.8 เมตรนะครับ หลังจากนั้นเราก็คำนวณหาค่า v ออกมา อาจารย์ย้าย 2 จากหารมาด้านนี้นะลูก มาคูณ 10 คูณ 0.8 แล้วก็คูณ 2 จะได้ผลลัพธ์เป็น 16 นะครับ เท่ากับ v กำลัง2จำนวนที่ยกกำลัง2แล้วได้ 16 ก็คือ 4 เพราะฉะนั้นข้อนี้นะลูกจะมีความเร็วเท่ากับ 4 เมตรต่อวินาที ตอบตัวเลือกที่ 1 ครับลูก เห็นไหมลูก ถ้าได้หลักการและเทคนิคการคิดนะครับ โจทย์ยากๆก็กลายเป็นโจทย์ง่ายได้นะครับ ส่วนคลิปหน้าอาจารย์จะมีสาระดีๆอะไรมาฝาก อาจารย์ฝากกดไลค์กดติดตาม และเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ